เปลวไฟ งานแต่งสุดหรูที่ควรเต็มไปด้วยรอยยิ้มกลับกลายเป็นเวทีเปิดโปงความจริงสุดช็อก หัวใจแตกสลาย อดีตภรรยาถือใบหย่าบุกงานกลางพิธี พร้อมเด็กหญิงตัวเล็กที่ทำให้ทุกคนหยุดหายใจ ใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัว ความลับที่เจ้าบ่าวปกปิดไว้กำลังจะถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคน และสิ่งที่อยู่ในซองเอกสารนั้นทำให้ทั้งครอบครัวพังทลายในพริบตา เครื่องหมายคำถามสีดำตัวหนา เกิดอะไรขึ้นกับงานแต่งครั้งนี้กันแน่ และทำไมเจ้าสาวถึงตัดสินใจที่ไม่มีใครคาดคิด ชี้มือไปทางขวา เรื่องราวนี้จะทำให้คุณตั้งคำถามกับคำว่าความรักความไว้ใจและความจริง อย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียว งานแต่งครั้งที่สองจัดขึ้นในสวนหรูหรา แสงไฟระยิบระยับสะท้อนกับผ้าซาตินสีทอง เสียงดนตรีคลอเบาๆลอยมาตามสายลม เจ้าสาวในชุดไทยสีแดงทองงดงามราวกับนางในวรรณคดี เจ้าบ่าวยืนยิ้มอย่างภาคภูมิใจ แขกเหรื่อหัวเราะพูดคุยและดื่มแชมเปญอย่างรื่นเริง จู่ๆประตูไม้บานใหญ่ของสวนก็ถูกผลักเปิด เสียงกระแทกดังสะท้อนจนทุกคนหยุดนิ่ง สายตาทุกคู่หันไปมองพร้อมกัน หญิงสาวคนหนึ่งก้าวเข้ามา ใบหน้าซีดขาวแต่แววตาแข็งกร้าว ในมือของเธอถือเอกสารสีขาวที่สั่นไหวตามแรงมือ เธอเดินตรงไปยังเจ้าบ่าว ฝีเท้าของเธอหนักแน่นราวกับก้าวแต่ละครั้งมีแรงอาฆาต แขกบางคนเริ่มซุบซิบเสียงกระซิบดังขึ้นทั่วงาน เธอยกเอกสารขึ้นสูง เสียงของเธอสั่นแต่ชัดเจน นี่คือใบหย่าของเราเธอยังไม่เคยเซ็น เจ้าสาวเบิกตากว้าง มือสั่นจนทำช่อดอกไม้ร่วงหล่น เจ้าบ่าวหน้าถอดสีหยาดเหงื่อผุดเต็มหน้าผาก บรรยากาศเปลี่ยนจากความสุขเป็นความตึงเครียด แสงไฟที่เคยสว่างกลับดูเย็นเยียบ แขกบางคนยกมือปิดปากบางคนก้าวถอยหลัง หญิงสาวหอบหายใจแรง เธอหันไปมองครอบครัวของเจ้าบ่าว น้ำตาเอ่อขึ้นในดวงตาที่แข็งกร้าวนั้น พวกคุณรู้ไหมว่าเขาทำอะไรไว้กับฉันและลูกของเรา เสียงเธอสั่นสะท้านจนแขกหลายคนใจหาย เด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเดินออกมาจากประตูด้านนอก เธอใส่ชุดกระโปรงสีซีด มือกำตุ๊กตาเก่าแน่น ใบหน้าของเด็กเต็มไปด้วยความสับสนและเศร้า สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่เด็กคนนั้น เจ้าสาวถอยหลังไปหนึ่งก้าว ริมฝีปากสั่นพยายามเอ่ยถาม แต่เสียงกลับขาดหายกลางอากาศ เจ้าบ่าวยืนนิ่งเหมือนถูกตรึง สายตาหลบเลี่ยงทั้งภรรยาเก่าและลูก ความจริงที่ถูกซ่อนเริ่มปรากฏทีละน้อย เสียงกระซิบดังขึ้นเรื่อย หาหะ แขกหลายคนเริ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย ความสุขในงานเลือนหายกลายเป็นความอับอายและความโกรธ หญิงสาวก้าวเข้ามาใกล้กว่าเดิม ใบหย่าถูกโยนลงบนโต๊ะพิธี เสียงกระดาษกระแทกกับไม้ดังชัดในความเงียบ เธอหันไปสบตาเจ้าสาว แววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความแค้น แล้วเอ่ยประโยคที่ทำให้ทั้งครอบครัวยิ่งช็อกกว่าเดิมเขาไม่เพียงแค่ทิ้งฉันไป เสียงของเธอแผ่วแต่หนักแน่น เขาทำให้ฉันต้องแบกหนี้และถูกคนดูถูกทุกวัน น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มของเธอ เด็กหญิงตัวเล็กมองแม่ด้วยสายตาหวาดกลัว เธอกอดตุ๊กตาแน่นยิ่งขึ้น แขกหลายคนเริ่มยืนขึ้น สีหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความตกใจและไม่เชื่อ เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ เจ้าสาวหันไปมองเจ้าบ่าว ในแววตาเต็มไปด้วยคำถามและความหวาดหวั่น ริมฝีปากเธอสั่นแต่ไม่กล้าเอ่ยอะไรออกมา เจ้าบ่าวพยายามยกมือขึ้น แต่เสียงของเขาไม่อาจเอื้อนเอ่ย ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกลัวและความผิด หญิงสาวสูดลมหายใจลึก แล้วหันไปสบตากับครอบครัวของเจ้าบ่าว พวกคุณเคยรู้ความจริงนี้บ้างไหม บรรยากาศในงานหนักอึ้ง เสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้เหมือนกรีดร้องไปพร้อมกับเธอ แสงไฟที่สว่างไสวกลับดูหม่นหมองลงทุกวินาที เธอก้าวไปจับมือลูกสาว ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่เด็ดเดี่ยว แล้วเอ่ยคำพูดที่แทงใจทุกคนอย่างเฉียบคม วันนี้ฉันไม่ได้มาทำลายงานแต่ง เสียงของเธอชัดเจนขึ้นทุกถ้อยคำ แต่ฉันมาที่นี่เพื่อให้ทุกคนเห็นความจริงของเขา เด็กหญิงเงยหน้ามองพ่อของเธอ ดวงตาเล็กๆเต็มไปด้วยความสับสนและเศร้า เธอค่อยๆเอ่ยเสียงเบา พ่อทำไมพ่อถึงทิ้งหนูกับแม่ไป เสียงนี้ทำให้ทั้งงานเงียบกริบ แขกหลายคนยกมือปิดปากด้วยความตกใจ เจ้าบ่าวก้าวถอยหลังราวกับไม่มีเรี่ยวแรงยืนอยู่ เจ้าสาวหันไปมองเด็กหญิง หัวใจของเธอเริ่มสั่นสะเทือน มือที่ถือช่อดอกไม้สั่นจนกลีบดอกไม้ร่วงลงกับพื้น หญิงสาวอดีตภรรยาไกใบหย่าขึ้นอีกครั้ง เธอเดินเข้าไปใกล้โต๊ะพิธี สายตาแข็งกร้าวราวกับจะประกาศต่อหน้าทุกคน นี่คือหลักฐานทั้งหมด เสียงของเธอหนักแน่นจนใครๆก็ต้องเงียบฟัง เขาไม่เคยรับผิดชอบและเขาจะต้องรับผิดชอบวันนี้ บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดัน ลมพัดแรงขึ้นจนผ้าประดับงานสะบัดไหว แขกหลายคนเริ่มถอยห่างราวกับกลัวเหตุการณ์จะเลวร้ายลง เด็กหญิงเดินมาจับมือแม่ แววตาของเธอเต็มไปด้วยความหวังเพียงเล็กน้อย แต่ไม่มีใครรู้ว่าความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผยต่อไปจะร้ายแรงเพียงใด แชท จี พี ที เซ หญิงสาวอดีตภรรยาหยิบซองเอกสารอีกซองออกมา ซองนั้นหนาและปิดผนึกอย่างแน่นหนา เธอวางมันลงบนโต๊ะพิธีด้วยเสียงดังชัด ในนี้คือหลักฐานทั้งหมดเกี่ยวกับสิ่งที่เขาทำ น้ำเสียงของเธอหนักแน่นและเย็นชา ไม่ใช่แค่เรื่องครอบครัวแต่รวมถึงเรื่องที่พวกคุณไม่เคยรู้มาก่อน เจ้าบ่าวตัวแข็งทื่อ เหงื่อไหลลงข้างแก้มอย่างเห็นได้ชัด เขาพยายามจะพูดแต่เสียงกลับขาดหาย แขกหลายคนเริ่มลุกขึ้นยืน บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายคลิป เสียงซุบซิบดังไปทั่วงานราวกับคลื่นซัด เจ้าสาวถอยหลังไปอีกก้าว หัวใจเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ออก เธอมองซองเอกสารนั้นราวกับมันคือระเบิดเวลา หญิงสาวอดีตภรรยาเปิดซองออกอย่างช้า หาหะ สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่มือของเธอ บรรยากาศเงียบจนได้ยินเพียงเสียงกระดาษถูกดึงออกมา เธอชูเอกสารขึ้นสูง นี่คือเอกสารการโอนเงินลับและรายชื่อผู้ที่เขาทำร้ายเพราะหักหลัง เสียงของเธอเฉียบคมราวกับมีดที่กรีดกลางอากาศ เจ้าบ่าวทรุดลงนั่งกับพื้น มือกุมศีรษะราวกับหมดเรี่ยวแรง แขกหลายคนตะโกนด้วยความตกใจ เด็กหญิงกอดแม่แน่นขึ้น แววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธอถามด้วยเสียงสั่น แม่พ่อเป็นคนไม่ดีใช่ไหม หญิงสาวอดีตภรรยาก้มลงมองลูก น้ำตาเอ่อคลอแต่สายตายังเด็ดเดี่ยว ลูกต้องรู้ความจริงวันนี้แม่จะไม่ให้ใครหลอกเราอีก เธอเงยหน้าขึ้นมองแขกทั้งงาน เสียงของเธอก้องกังวานไปทั่ว นี่คือคนที่พวกคุณยกย่องแต่ความจริงคือเขาทำลายชีวิตคนอื่นเพื่อความสุขตัวเอง เจ้าสาวยืนตัวแข็ง มือที่เคยสั่นตอนนี้เริ่มกำแน่น แววตาของเธอเปลี่ยนจากตกใจเป็นความโกรธ เธอหันไปจ้องเจ้าบ่าวที่ยังคุกเข่ากับพื้น นี่คือสิ่งที่คุณปิดบังฉันมาตลอดใช่ไหม เสียงเธอสั่นแต่ทุกถ้อยคำเต็มไปด้วยแรงกดดัน เจ้าบ่าวพยายามอธิบาย ปากขยับแต่ไม่มีเสียงที่ชัดเจนหลุดออกมา เขามองไปรอบๆเหมือนกำลังหาทางหนี แขกบางคนเริ่มตะโกนด่า บางคนเดินออกจากงานด้วยสีหน้ารังเกียจ บรรยากาศของงานแต่งหรูหรากลายเป็นสนามพิพากษา หญิงสาวอดีตภรรยาเปิดแฟ้มเอกสารต่อ เธอหยิบภาพถ่ายหลายใบออกมาโชว์ ภาพเหล่านั้นเผยให้เห็นการทรยศที่ไม่มีใครคาดคิด เสียงอุทานตกใจดังขึ้นทั่วงาน เจ้าสาวถอยหลังไปจนชนเก้าอี้ น้ำตาเริ่มไหลแต่แววตายังคงเต็มไปด้วยความโกรธแค้น หญิงสาวอดีตภรรยาก้าวเข้าไปใกล้โต๊ะพิธี มือเธอสั่นเล็กน้อยแต่ยังมั่นคง นี่คือความจริงทั้งหมดและทุกคนต้องรู้ให้ได้ แขกหลายคนเริ่มเดินเข้ามาใกล้ สีหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความตกตะลึงและไม่เชื่อ เสียงซุบซิบดังระงมไปทั่วเหมือนพายุที่กำลังปะทุ หญิงสาวอดีตภรรยาวางภาพถ่ายลงเรียงบนโต๊ะ แต่ละภาพเผยให้เห็นการทรยศและความเลวร้ายที่ถูกซ่อน ทุกสายตาจับจ้องไปที่ภาพเหล่านั้นด้วยความตกใจ เจ้าสาวค่อยๆก้าวเข้ามาดูใกล้ หาหะ มือของเธอสั่นแต่ยังพยายามตั้งสติ ภาพในมือทำให้เธอหน้าถอดสี นี่คือสิ่งที่คุณทำจริงๆหรือ เสียงเธอสั่นจนแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เธอเงยหน้ามองเจ้าบ่าวด้วยสายตาเกลียดชัง เจ้าบ่าวพยายามยกมือขึ้นเหมือนจะอธิบาย แต่ไม่มีคำพูดใดที่สามารถแก้ตัวได้ สีหน้าเขาเต็มไปด้วยความอับอายและสิ้นหวัง เด็กหญิงยังคงกอดตุ๊กตาแน่น เธอมองผู้คนรอบข้างด้วยความสับสน น้ำตาของเธอเริ่มไหลออกมาอย่างเงียบ หาหะ แขกบางคนเริ่มตะโกนตำหนิเจ้าบ่าว บางคนถ่ายคลิปส่งต่อไปยังโซเชียลมีเดีย บรรยากาศงานแต่งที่เคยงดงามกลับกลายเป็นความโกลาหลหญิงสาวอดีตภรรยาเงยหน้ามองคนทั้งงาน วันนี้ฉันมาเพื่อให้ทุกคนเห็นความจริง เสียงของเธอหนักแน่นราวกับประกาศคำพิพากษา เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว จับมือลูกสาวไว้แน่น แววตาเต็มไปด้วยทั้งความเศร้าและความโล่งใจ แต่ทันใดนั้นชายวัยกลางคนคนหนึ่งลุกขึ้นจากแถวหน้า เขาคือบิดาของเจ้าบ่าว สีหน้าเขาเต็มไปด้วยความโกรธและตกใจ พอได้แล้ว เสียงของเขาดังสะท้อนก้องไปทั่วงาน ทุกคนหันไปมองด้วยความประหลาดใจบิดาของเจ้าบ่าวก้าวออกมาช้า หาหะ ใบหน้าของเขาเคร่งเครียดและเต็มไปด้วยความโกรธ สิ่งที่เธอพูด มันจริงทั้งหมดหรือ หญิงสาวอดีตภรรยาสบตาเขา สายตาของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความแน่วแน่ เธอพยักหน้าโดยไม่พูดอะไร บิดาของเจ้าบ่าวหันไปมองลูกชาย แววตาเต็มไปด้วยความผิดหวังและโกรธแค้น แกทำให้ครอบครัวเราอับอายถึงขนาดนี้เชียวหรือ เจ้าบ่าวหลบสายตาพ่อ ร่างกายสั่นเล็กน้อยเหมือนยอมรับความผิด ไม่มีคำใดหลุดออกจากปาก แขกทั้งงานยืนเงียบ บรรยากาศตึงเครียดจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจ ทุกคนรอว่าชายสูงวัยจะทำอย่างไรต่อไป บิดาของเจ้าบ่าวหันกลับไปทางอดีตภรรยา ฉันขอโทษแทนลูกชายของฉัน เสียงของเขาสั่นเล็กน้อยแต่ยังคงเด็ดขาด หญิงสาวอดีตภรรยานิ่ง น้ำตาคลอแต่เธอไม่ตอบ เธอเพียงจับมือลูกสาวแน่นขึ้น เจ้าสาวยืนตัวแข็ง สีหน้าเธอเต็มไปด้วยความผิดหวังและชิงชัง เธอหันไปจ้องเจ้าบ่าวเป็นครั้งสุดท้าย ฉันไม่สามารถแต่งงานกับคนอย่างคุณได้ เสียงของเธอหนักแน่นและเด็ดขาด เธอโยนช่อดอกไม้ลงกับพื้นแล้วก้าวถอยออกมาช่อดอกไม้ตกกระแทกพื้นเสียงดังสะท้อนในความเงียบ กลีบดอกไม้กระจายเต็มพื้นหินอ่อน แขกหลายคนอ้าปากค้างไม่เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า เจ้าสาวถอดเครื่องประดับออกจากศีรษะ เธอปลดผ้าโพกและปิ่นปักผมทีละชิ้น น้ำตาไหลอาบแก้มแต่สีหน้ายังคงเด็ดเดี่ยว เธอเดินออกจากโต๊ะพิธี ทุกก้าวที่เดินเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธ แขกบางคนมองตามด้วยความสะเทือนใจ เจ้าบ่าวเอื้อมมือไปเหมือนจะรั้งไว้ แต่เจ้าสาวไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง เธอก้าวผ่านฝูงชนออกไปจากงานอย่างสง่างาม บิดาของเจ้าบ่าวยืนนิ่ง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความอับอายและโกรธ เขาหันไปจ้องลูกชายด้วยสายตาแข็งกร้าว แกทำลายทุกอย่างด้วยตัวเอง เสียงของเขาหนักแน่นและเย็นชา แขกหลายคนเริ่มพึมพำด้วยความรังเกียจ หญิงสาวอดีตภรรยาก้มลงมองลูกสาว เธอยิ้มบางๆแม้น้ำตาจะยังไหล มือทั้งสองประสานกันแน่นเหมือนให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เด็กหญิงเงยหน้ามองแม่ แม่เราจะกลับบ้านใช่ไหม เสียงเล็กๆนั้นเต็มไปด้วยความหวังอันเปราะบาง หญิงสาวพยักหน้าเบา หาหะ เธอหันหลังให้โต๊ะพิธีที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ของความรัก ตอนนี้มันกลายเป็นเพียงเวทีแห่งความจริงที่ถูกเปิดโปง หญิงสาวจูงมือลูกสาวเดินผ่านฝูงชน แขกหลายคนแหวกทางให้เธอเงียบ หาหะ สายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยทั้งความตกใจและความเห็นใจ เสียงซุบซิบยังคงดังอยู่รอบงาน บางคนเริ่มถ่ายคลิปส่งต่อออกไปอย่างรวดเร็ว ข่าวลือเกี่ยวกับความจริงอันโหดร้ายนี้เริ่มแพร่กระจาย เจ้าบ่าวยังคงคุกเข่ากับพื้น เขายกมือปิดหน้าเหมือนต้องการหายไปจากโลก ไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเขาแม้แต่คนเดียว บิดาของเจ้าบ่าวหันหลังให้ลูกชาย ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความผิดหวัง เขาก้าวเดินออกไปช้าๆโดยไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง หญิงสาวอดีตภรรยาหยุดยืนตรงประตูทางออก เธอหันมามองบรรยากาศงานแต่งที่ครั้งหนึ่งเคยงดงาม ตอนนี้เต็มไปด้วยความโกลาหลและความอับอาย สายตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าแต่มีประกายความเข้มแข็ง เธอก้มลงกระซิบกับลูกสาว เราจะเริ่มต้นใหม่กันนะลูก เด็กหญิงพยักหน้าช้า หาหะ รอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นแม้จะเต็มไปด้วยน้ำตา ทั้งคู่ก้าวออกจากงานโดยไม่หันหลังกลับทันทีที่ทั้งคู่เดินพ้นประตูสวน ลมเย็นพัดผ่านใบหน้าอย่างแผ่วเบา หญิงสาวสูดลมหายใจลึกเหมือนได้ปลดปล่อยภาระที่กดทับมานาน แขกหลายคนยังยืนมองตาม เสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ภาพจากโทรศัพท์เริ่มถูกแชร์ออกไปทั่วโซเชียลมีเดีย เจ้าสาวที่เดินออกมาก่อนหน้านั้น ยืนอยู่ริมถนนน้ำตาไหลเงียบ หาหะ เธอถอดรองเท้าส้นสูงออกแล้วเดินเท้าเปล่าไปข้างหน้า หญิงสาวอดีตภรรยาเหลือบมองเธอเพียงครู่ สายตาเต็มไปด้วยความเข้าใจในความเจ็บปวดของผู้หญิงอีกคน แต่เธอเลือกจะเดินต่อไปโดยไม่เอ่ยคำใด เจ้าบ่าวลุกขึ้นอย่างเชื่องช้า ใบหน้าเต็มไปด้วยความพ่ายแพ้และความอับอาย เขามองไปรอบๆแต่พบเพียงสายตาดูแคลนจากทุกคน บิดาของเจ้าบ่าวยืนรออยู่ตรงทางเดิน เขามองลูกชายด้วยสายตาที่เย็นชา ตั้งแต่วันนี้ไปแกไม่ใช่ลูกของฉันอีกต่อไป คำพูดนั้นทำให้เจ้าบ่าวทรุดลงกับพื้นอีกครั้ง เสียงสะอื้นดังสะท้อนในความเงียบ แขกหลายคนเริ่มทยอยเดินออกจากงานทีละคนเก้าอี้และโต๊ะอาหารที่ถูกจัดไว้อย่างหรูหรา ตอนนี้ว่างเปล่าไร้ผู้คน แสงไฟที่เคยอบอุ่นกลับให้ความรู้สึกเย็นชาและอึดอัด เจ้าบ่าวนั่งก้มหน้าอยู่กลางทางเดิน มือกำแน่นจนเส้นเลือดปูด เขาไม่กล้ามองใครแม้แต่คนเดียว เสียงรองเท้าของแขกคนสุดท้ายค่อยๆห่างออกไป เหลือเพียงความเงียบที่กดดันและหนักหน่วง สายลมพัดกระดาษบนโต๊ะพิธีให้ปลิวกระจาย ใบหย่าที่ถูกโยนไว้ก่อนหน้านั้นปลิวมาตรงหน้าเจ้าบ่าว เขามองมันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง มือค่อยๆเอื้อมไปหยิบขึ้นมาอย่างช้า หาหะ บิดาของเจ้าบ่าวยืนอยู่ห่างออกไป สายตายังคงแข็งกร้าวและเย็นชา นี่คือผลของการกระทำแกเองไม่มีใครช่วยแกได้อีก หญิงสาวอดีตภรรยาและลูกสาวหันไปมองเป็นครั้งสุดท้าย แต่ไม่ได้เอ่ยอะไร พวกเธอเพียงก้าวเดินต่อไปสู่ถนนที่มืดแต่เงียบสงบ แสงไฟจากงานแต่งค่อยๆเลือนหายไปด้านหลัง ทุกก้าวของพวกเธอเหมือนปลดพันธนาการที่ถูกผูกมานาน และไม่มีใครรู้ว่าความจริงที่เปิดโปงในวันนี้ จะนำพาเรื่องราวต่อไปไปสู่จุดจบแบบใดรถยนต์คันเก่าที่จอดรออยู่ริมถนนสตาเสียงดังเบา หาหะ หญิงสาวพาลูกสาวขึ้นรถอย่างระมัดระวัง เด็กหญิงนั่งกอดตุ๊กตาไว้บนตักไม่ยอมปล่อย เมื่อรถค่อยๆเคลื่อนออกไป เธอหันกลับไปมองแสงไฟงานแต่งที่เลือนราง ในดวงตาของเธอมีทั้งความโล่งใจและความเจ็บปวดปะปนกัน บนถนนยามค่ำคืนเงียบสงบ เพียงเสียงลมพัดผ่านกับเครื่องยนต์ที่ดังเป็นจังหวะ เด็กหญิงเงยหน้ามองแม่ด้วยสายตาสงสัย แม่ต่อไปเราจะอยู่ที่ไหน เสียงเล็กๆเอ่ยถามอย่างไร้เดียงสา หญิงสาวยิ้มบางๆทั้งที่น้ำตายังคลอ เราจะเริ่มต้นใหม่ที่ที่ไม่มีใครทำร้ายเราได้อีก เธอเอื้อมมือมาลูบผมลูกสาวอย่างอ่อนโยน หัวใจของเธอหนักแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ขณะเดียวกันภายในสวนแต่งงานที่เงียบวังเวง เจ้าบ่าวยังคงนั่งก้มหน้าอยู่กับพื้น เสียงใบไม้ร่วงและเก้าอี้ที่ล้มดังแผ่วเบาในความมืด บิดาของเจ้าบ่าวยืนมองลูกชายด้วยความสมเพชเขาหันหลังให้โดยไม่พูดแม้แต่คำเดียว ทิ้งให้ลูกชายอยู่ท่ามกลางความพังพินาศที่ตัวเองก่อเจ้าบ่าวยกใบหน้าขึ้นช้า หาหะ ดวงตาแดงก่ำและเต็มไปด้วยความว่างเปล่า มือที่ถือใบหย่าสั่นจนแทบจะฉีกกระดาษออกเป็นชิ้น เสียงลมพัดแรงขึ้น ม่านสีขาวที่ประดับงานปลิวสะบัดอย่างไร้ทิศทาง บรรยากาศเต็มไปด้วยความหนาวเย็นและวังเวง เขาหันไปมองโต๊ะพิธีที่ตอนนี้รกรุงรังด้วยเอกสารและภาพถ่าย ภาพความจริงที่ถูกเปิดโปงยังคงกระจายเต็มโต๊ะ แต่ไม่มีใครเหลืออยู่ให้รับฟังคำอธิบายของเขาอีกแล้ว ในหัวของเขาเต็มไปด้วยเสียงซ้ำๆของอดีตภรรยา คำพูดที่กรีดลึกลงในจิตใจยิ่งกว่ามีดคม เขาจะต้องรับผิดชอบวันนี้คือวันที่ความจริงถูกเปิดเผย เจ้าบ่าวทิ้งตัวลงนั่งกับพื้นอย่างหมดเรี่ยวแรง มือกำกระดาษแน่นจนยับยุยี่ น้ำตาไหลเงียบๆโดยไม่มีใครเห็น ในขณะเดียวกันรถคันเก่าของหญิงสาวแล่นไปบนถนนมืด แสงไฟจากเสาไฟสองข้างทางส่องสลับไปมา เด็กหญิงหลับพิงไหล่แม่อย่างเหนื่อยล้า หญิงสาวหันไปมองลูกสาวที่หลับสนิท เธอรู้ดีว่าหนทางข้างหน้ายังเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่หัวใจของเธอเริ่มเบาเพราะเธอได้เลือกเส้นทางของตัวเองแล้วหญิงสาวขับรถต่อไปบนถนนที่ทอดยาวไร้ผู้คน ท้องฟ้ายามค่ำคืนเต็มไปด้วยดวงดาวส่องแสงริบหรี่ สายลมเย็นพัดเข้ามาจากหน้าต่างรถที่เปิดแง้มไว้เล็กน้อย เธอหันไปมองลูกสาวอีกครั้ง ใบหน้าของเด็กหญิงดูสงบแม้ยังมีคราบน้ำตา มือเล็กๆยังกอดตุ๊กตาไว้แน่นราวกับไม่ยอมปล่อย แม่สัญญาเราจะมีบ้านใหม่ที่อบอุ่น หญิงสาวกระซิบเบาๆราวกับพูดกับตัวเอง ดวงตาของเธอมีทั้งความเศร้าและความหมองปะปนกัน ไฟท้ายรถคันเก่าค่อยๆลับหายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงงานแต่งที่พังทลายอยู่เบื้องหลัง สถานที่ที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะกลับกลายเป็นความเงียบอันเย็นชา เจ้าบ่าวยังคงนั่งก้มหน้าอยู่คนเดียว เสียงใบไม้พัดปลิวรอบตัวทำให้ยิ่งดูอ้างว้าง น้ำตาของเขายังไหลไม่หยุด บนโต๊ะพิธีใบหย่าที่ถูกยับยุยี่ยังคงวางอยู่ ภาพถ่ายหลายใบปลิวลงพื้นกระจัดกระจาย ทุกสิ่งเป็นหลักฐานของความจริงที่ไม่มีวันลบเลือน บิดาของเจ้าบ่าวเดินออกไปจนลับสายตา ไม่หันกลับมามองลูกชายอีกเลย ทิ้งให้เขาเผชิญกับผลกรรมเพียงลำพัง ลานจัดงานที่เคยเต็มไปด้วยแขกเหรื่อ ตอนนี้เหลือเพียงเก้าอี้ล้มระเกะระกะและกลีบดอกไม้ที่ร่วงเกลื่อนพื้น เสียงลมพัดลอดผ้าประดับที่ฉีกขาดให้ความรู้สึกวังเวง เจ้าบ่าวเงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำ ดวงดาวส่องแสงริบหรี่ราวกับเย้ยหยันความพ่ายแพ้ของเขา ริมฝีปากขยับแต่ไม่มีคำพูดใดออกมา ในหัวเขายังเต็มไปด้วยภาพอดีต วันที่เขาทอดทิ้งครอบครัวเพื่อความสุขของตัวเอง และวันนี้คือวันที่ความจริงย้อนกลับมาทำร้ายอย่างโหดร้ายที่สุด เสียงโทรศัพท์ของแขกที่บันทึกคลิปเริ่มปรากฏในโซเชียล ข่าวแพร่กระจายรวดเร็วราวกับไฟลามทุ่ง ชื่อของเขากลายเป็นหัวข้อที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่ว เจ้าบ่าวกำมือแน่นจนเส้นเลือดปูด แต่ไม่มีเรี่ยวแรงจะทำอะไร น้ำตาไหลลงมาอย่างไร้การควบคุม ในขณะเดียวกันรถคันเก่าที่พาหญิงสาวและลูกสาว แล่นเข้าสู่ถนนสายเล็กที่มุ่งไปยังเมืองใหม่ แสงไฟจากบ้านเรือนเริ่มปรากฏรางๆที่ขอบฟ้า หญิงสาวมองภาพนั้นด้วยความหวังอันเล็กน้อย เธอสูดลมหายใจลึกอีกครั้ง ในใจของเธอรู้ว่านี่คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างแท้จริงเช้าวันใหม่มาถึงพร้อมแสงแดดอุ่น หญิงสาวกับลูกสาวตื่นขึ้นในห้องพักเล็กๆริมทาง ที่แห่งนี้เรียบง่ายแต่ให้ความรู้สึกปลอดภัยและสงบ เด็กหญิงยิ้มบางๆขณะกินข้าวเช้าฝีมือแม่ รอยเศร้าที่เคยปรากฏบนใบหน้าเริ่มเลือนหาย ในแววตาเริ่มมีประกายของความหวัง หญิงสาวมองลูกด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน จากนี้ไปเราจะสร้างบ้านของเราเอง เสียงของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจและความรัก ด้านหนึ่งของเมืองข่าวอื้อฉาวของเจ้าบ่าวยังคงแพร่กระจาย ชื่อเสียงที่เคยหรูหรากลับพังทลายอย่างสิ้นเชิง เขาต้องเผชิญผลกรรมเพียงลำพังโดยไร้ใครเหลียวแล บิดาของเจ้าบ่าวเงียบหายไปจากสังคม ไม่ปรากฏตัวในงานใดอีก ครอบครัวที่เคยทรงอำนาจต้องเผชิญสายตาดูแคลนจากผู้คน ในขณะที่หญิงสาวและลูกสาว เริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองเล็กๆที่อบอุ่น พวกเธอค่อยๆฟื้นความสุขจากสิ่งเล็กน้อยรอบตัว เสียงหัวเราะของเด็กหญิงดังขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี หญิงสาวยิ้มกว้างน้ำตาแห่งความสุขเอ่อคลอ เธอรู้ว่าความจริงที่ถูกเปิดเผยในวันนั้น ทำให้เธอและลูกได้อิสระที่แท้จริง และนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ชีวิตที่ปราศจากการโกหกและการทรยศ ชีวิตที่เธอจะปกป้องลูกด้วยหัวใจทั้งหมดที่มี